สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้นะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะนำข้อมูลไปใช้เกิดความมงคลแก่ชีวิตของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ซึ่งนะครับ ตัวเลขที่จะวิเคราะห์ต่อไปนี้นะครับ จะเป็นเลขมงคล มันคือเลขมงคลประจำวันประจำเวลานะครับ มันไม่มี สูตรให้นะครับ ไม่มีสูตรแจก และผมไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ เป็นเลขมงคลของผมเองนะครับ เป็นเลขครูเลขศาสตร์นะครับ ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนั้นๆนะครับนะนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขกำลังวันฮานอยนะครับ ของวันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ มกราคมปี หกห้า นะครับ เป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราไปตรวจกันนะครับ ตรวจผลกันเลยนะครับ ตั้งแต่ทั้งหมด สี่ รอบ สี่ เวลานะครับ แต่พิกัดกรอบสั้นๆ กรอบแคบๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ สาม เวลา ห้าโมง หกโมง แล้วก็ หนึ่งทุ่มนะครับ ห้าโมง หกโมง แล้วก็ หนึ่งทุ่ม อ่า เดี๋ยวจะดูเลยนะครับ เราจะไล่กันไปดูตั้งแต่รอบแรกครับ เฉพาะกิจนะครับ ศูนย์ สาม สอง นะครับ สอง แปด ศูนย์ สาม สอง สอง แปด ไม่มีนะครับ มาในส่วนของชุด กว้างๆจะเป็นตัวนี้ นะครับกว้างๆมาในส่วนของเลขสาม นะครับ มาในส่วนของเลขสาม ก็คือ สาม สอง นะครับ มาดูรอบที่เป็นกรอบ อ่า กรอบแคบที่ผมจะพิกัดมันจะอยู่ที่พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ พิเศษใน สอง สี่ หนึ่ง นะครับ ห้า เก้า นะครับ สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า นะครับ ตัวเด่นมาเลยครับ นี่นะครับ ตัวเด่นจัดๆก็จะอยู่ใน ชุดนี้นะครับ ตัวสีแดงๆนะครับ อยู่ที่ว่านะครับ ใครจะนำตัวเลขชุดไหนเวลาไหนนะครับ ไปใช้เกิดความควรแก่ท่านเองนะครับ ผมไม่สามารถชี้ชัดและชี้บอกได้ขนาดนั้นนะครับ มาดูรอบปกตินะครับ ทีนี้ หก สาม แปด นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ หก สาม แปด หนึ่ง สอง ไม่มานะครับ ไม่มี เออ นะครับ มีแต่ ห้า สาม ห้า หก นะครับ หายไปแต้มหนึ่ง นะครับ มาดูรอบสุดท้ายทีเด็ดนะครับใครอดทนรอถึงรอบทุ่มหนึ่งทีเด็ดอยู่ไหนครับถ้าใครดูดีๆนะครับทีเด็ดอยู่ไหนอยู่ที่เลขศูนย์ครับทั้งๆที่ผมวงเลขเจ็ดมีงวดนี้แหละที่ผมวงเลขเจ็ดแล้วไม่มานะครับผมบอกเจ็ดจะมาตอนไหนครับ ไอ้ศูนย์จะมาตอนไหนครับ หนึ่งทุ่มครับมาตามนัดครับหนึ่งศูนย์ห้าครับ สามเก้าครับ เห็นไหมครับศูนย์เวลาเดียวนะครับพิกัดให้ตัวเดียวเวลาเดียวเลขศูนย์นะครับ นี่ทั้งสามทั้งเก้ามาอีกนะครับ มาทุกตัวตัวเด่นมาเกือบทุกตัวยกเว้นเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ เออแล้วผมก็ไปวงเลขเจ็ดยกเว้นเลขเจ็ดตัวเดียวมาหมดเลยนอกนั้นมาหมดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้าดูนะครับเนี่ยทำไมไม่เป็นเลขหนึ่งเนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน จากเก้าเป็นหนึ่งได้ไหม เนาะเสียดายอยู่นะครับในส่วนของสามตัวหายไปตัวเดียวขาดไปตัวเดียวนะครับทีนี้เรามาดูของวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่เดือนหนึ่งนะครับ ปีหกห้านะครับผมเป็นงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่พลาดนะครับเนี่ยไม่พลาดนะนะครับเด่นเนี่ยไม่พลาดนะครับ อืมมันที่อยู่ที่ว่าวันไหนนะครับจะมีชัยนะครับวันไหนจะจะมาไวมาช้านะครับมันจะ ไม่เหมือนกันบางวันก็เยอะยับเลยนะครับเหมือนวันก่อนอ่ามันมันจะไม่ทุกวันนะครับมันจะมีวันที่ยับบ้างไม่ยับบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้มาดูสองตัวกัน นะครับมีตัวไหนบ้างที่เด่น <coughs> ตัวไหนบ้างที่เด่น สี่ นะครับ กับสอง นะครับสี่กับสอง นะครับ ทีนี้มาดูผมจะประกบให้ดู สี่หก สี่เก้า สี่แปด สองสี่ สองสี่ สองหก สองแปด นะครับสองสี่สองหกสองแปด นะครับ สามตัว เด่นสามตัวผมคาดว่าจะมา สองถึงสาม ตัวด้วยซ้ำนะครับอาจจะมาทุกตัวเลยนะครับ ยกมานะครับสี่ สอง หก สี่ สอง หกสำหรับสามตัว ทีนี้มาดู สี่ตัวมีดังนี้ สี่ สอง หก แปด แปดกับหกเนี่ย ลุ้นนะครับลุ้นในรอบ แปดเนี่ยลุ้นในรอบนี้แปดกับหก สิบเก้าศูนย์ศูนย์ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ แปดกับหก นะครับจะไปเด่นในช่วงเวลา สิบเก้าศูนย์ศูนย์ มาประกบทีนี้ครับลองสามตัวดิ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ดอย่าบอกนะว่าอัดอั้นเจ็ดพรุ่งนี้มาเจ็ดสัก สามรอบสี่รอบเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอั้นมาวันนี้วันนี้ไม่มาสักตัวเลยนะครับโอ้โหนะ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดนะครับ ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปดนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสี่เนี่ย น่าจะมาเยอะกว่าวันที่สิบสามวันที่สิบสามเนี่ยจะทุกคนนะครับให้ดูพิกัดตรงตัวสีแดงนะครับนะครับถ้าสายวัดใจหน่อยก็จะตรงสีนี้นะครับอ่าเดี๋ยววงให้เดี๋ยววงให้ครับเลขสี่นะครับขออนุญาตวงเลขสี่ ดูจะมากี่รอบสี่กับสองมีโอกาสมาทั้งคู่เลยนะครับในใจอยากวงทั้งสองตัวแหละนะครับไม่รู้ว่าจะมารอบไหนแต่ สี่กับสองเนี่ยผมจะ ขอไม่พิกัดเวลานะครับแต่พิกัดเวลาที่น่าลุ้นสุดก็คือทุ่มหนึ่งเนี่ยหกกับแปดนะครับจะชิงกันมาดีไม่ดีหก แปดด้วยนะครับดีไม่ดีคู่กันมาเลยหก แปด แปด หกนะครับก็โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ